สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ติ๊กพามาเดินออกกำลังกายค่ะ อากาศดีนะคะ ก็เลยออกมาเดินกำลังกาย โอ้ยบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะเราไปเดินออกกำลังกายค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กพามาชมบรรยากาศนะคะ นี่ หิมะเต็มเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือสวนสัตว์สาธารณะบริเวณใกล้ๆบ้านติ๊กนะคะ ค่ะ ทางโน้นคนเขาก็เดินออกกำลังกาย ปีนี้หิมะก็เยอะนะคะ เยอะเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ ปีที่แล้วก็เยอะเนาะ ปีนี้ก็เยอะ ไปค่ะ เดินออกกำลังกายเอาแรงนิดนึง เอาแรงขา สูดเอาบรรยากาศดีๆนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลย คนมาเดินออกกำลังกายเยอะนะคะ เพราะว่าอากาศมันดีนะคะ ไม่หนาวมากแล้วก็ไม่มีลมไม่มีอะไรค่ะ แบบ อากาศนี่สุดยอดเลยค่ะ น่าเดินมากค่ะ ช่วงนี้ติ๊กก็มีวันหยุดค่ะ ได้วันหยุดหลายวันนะคะ ช่วงนี้ โอ้ยสวยค่ะ หิมะเกาะตามต้นไม้ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ติ๊กเลยว่าเออเนาะถ่ายวิดีโอไว้นิดนึง ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วค่ะ <laughs> แล้วว่าถ่ายวิดีโอนิดนึง เผื่อเอาไปลงคลิป <laughs> เห็นมันสวยดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น รอยที่ว่าเขาเล่น สกีกันนะคะ นี่ค่ะ หิมะเกาะต้นไม้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ติ๊กชอบมากเลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติที่แบบ สวยจริงๆค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ ดูค่ะ โอ้ย สุดยอดเลย หายเหนื่อยเลยค่ะ เดินมาเห็นวิวสวยๆอย่างนี้นะคะ แบบ พาไปเดิน ขึ้นเนินค่ะ โน่นค่ะ เนินอยู่ข้างหน้านะคะ เนินไม่สูงมากแต่ก็ น่าจะได้หอบหนึ่งอยู่ค่ะ <laughs> ขึ้นแล้วค่ะ เริ่มจะขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็อยู่ติดกับโรงเรียนน้องไข่มุกนะคะ โรงเรียนน้องไข่มุกก็อยู่ข้างล่างโน้นค่ะ โน้นค่ะ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นโรงเรียนน้องไข่มุกนะคะ มือก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เดินเราก็จะหอบ โอ้ยแต่ว่าสวยเนาะ บริเวณรอบๆก็จะสวยมากเลยค่ะ โน้นค่ะ คนเขามาเล่นสกีนะคะ ออกกำลังกาย เล่นสกีกันค่ะ ติ๊กก็มาหลบมุมถ่ายคลิปค่ะ เห็นมันสวยดีเลยเดินเข้ามาในป่าค่ะ หอบกินแล้วค่ะ <laughs> เดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็หอบกินแล้วค่ะ นานๆเดินทีนะคะ ออกกำลังกายทีค่ะ โอ้ยแต่ว่าสวยค่ะ บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ แบบ มองไปทางไหนก็ดูค่ะ สวยงามสุดๆเลย โอ้ยติ๊กลักสะออน ไปค่ะเรา เดินต่อ ว่าจะหาทางลงไป ตรงโรงเรียนน้องไข่มุกค่ะ นัดเพื่อนไว้ รัดดาเขาพาลูกมาเล่น สเก็ตเนาะ ก็เลยว่า นัดเจอกัน ไปหาโมกันค่ะ <laughs> หานั่งโมยืนโมกันค่ะ ติ๊กก็พาเดินเลาะๆในป่า มา ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยสวยสะออน โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะเรา เจอทางลงแล้วค่ะ ทางลงระวังระวังค่ะเดี๋ยวจะลง มีทางลงค่ะ เสียวขา <laughs> สูงอยู่นะคะนี่ไม่ใช่ไม่สูง ค่ะยังไงคลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะเจอเพื่อนแล้วค่ะลงมาเจอเพื่อนแล้ว <laughs> ติ๊กก็จะไปหายืนโม้กับเพื่อนค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะไว้เจอคลิปหน้านะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจติ๊กนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ